ไม่มีหัวฟักทองด้วยอ่ะ
หัวแตกแน่ หัวแตก
ฝั่งนู้นรีบเข้าเลยฝั่งนู้นน่ะ
สว่าง
ให้ให้คนไม่มีของอ่ะไปเก็บเดี๋ยว
คนไม่มีของไปเก็บ
ไม่ต้องห่วงถ้าบวกอ่ะ ของได้อีกเยอะ
ผมคิดได้ปะ
เออไปเลย ใครไม่มีใครตายใส่
แบ่งๆกันไป
ไอ้นี่
หน่วยจู่โจม
เอาเออเอา
เก็บไปแล้วหนึ่ง
เอาเออ
เฮ้ยเร็วรีบมารีบมา
ควรมีสามดาวด้วยเฮ้ยเอ้ยปั๊ม
เร็วรีบมารีบมา
ปั๊มปั๊ม
เขาบุกเข้าไปแล้ว
ไอ้เบลนะเบลเนี่ยไอ้ไม่ใช่นะเบลไอ้บ้านนั่นน่ะบ้าน
เบลบุกเลยใช่ไหมครับ
บ้านบ้านที่เบลเคยเอาโมซินยิงหัวคิง headshot อ่ะ
บ้าน
บนหลังคามีคนนะเห็นว่าแวบ
บ้านไอ้คิงอะเบล บ้านไอ้คิงเออ
เร็วเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมา
ใครจะดูหลังอะ
ไอ้ให้ให้ให้เนกดูหลังแล้วกัน
ดูหลังนะ
ไอ้บนหลังคาบนหลังคาเบล
บ้านเน่าเพียบเลย ประมาณเจ็ดคน มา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 
โอ้ยมาก
ตามหลังมาตามหลังมา
โอ้ยบ้านหลังนั้นเต็มเลยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยโดนล้อมโดนล้อมเฮ้ยเฮ้ยตีรีบตีที่ฝั่งนู้นน่ะ
เร็วทหาร
ลองยิงมา
ยิงใครวะ
ยิงฟาร์มยิงฟาร์ม
เดี๋ยวนี้มันมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเหรอวะ
คอนเทนเนอร์ตรงไหนวะ
ตึกกระสุนมันจะออกมาทางคอนเทนเนอร์สีแดงพี่
ไอ้นิ่งนิ่งนิ่งดูซ้ายดูซ้าย
วิ่ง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 
ชาร์จดิเข้ามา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 กูเข้ามาแล้วเนี่ย
อาจจะเย็น ตาตาระวัง ตัวเดียวนะเว้ย
ครับดันเข้าไปอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเข้าประจำจุดยิงดิเข้ามาเข้ามา
ระวังนะระวังในบ้านไอ้หัวฟักทอง
เร็วเร็วเร็ว
กูเห็นกลางเมืองเมื่อกี้ที่เสียงปืนกลางเมือง
มันตั้ง
บ้านกลางประมาณสาม
มันตั้งบังเกอร์ไว้อะพี่ ตั้งบังเกอร์ไว้อยู่ในบ้าน
เฮ้ยเราถอยเร็วเราสามคนถอยถอย
ยิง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 เลยยิงเลย
ไอ้สัตว์เลยกูร่วงไอ้เหี้ย
บ้านของฉันออกไปแล้วนะบ้านของฉันออกไปแล้ว
บ้านกลางเยอะบ้านกลางเยอะ มันล็อกไปไหนวะ
แม่งเป็นหลุด
ตรงไหนเยอะ
บ้านกลางประมาณสามตัว
ข้างซ้ายมานะข้างซ้ายมา
ไอ้ตามตัวเหรอ
อย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ
อยู่ตรงรั้ว
เฮ้ยมันดันดันมาแล้ว เฮ้ยดันกับร่วงดันกับร่วง
เน็ต